Ralph's Coffee สยามพาทุกคนมาที่คาเฟ่สุดหรูใจกลาง Central Embassy เลยนะครับ และแน่นอนว่า Ralph's Coffee สาขานี้มี Flagship Store ของ Ralph Lauren อยู่ข้างๆกันเลยนะทุกคน ดื่มด่ำเสร็จแล้วมาช้อปปิ้งกันต่อได้ มาที่นี่อย่าลืมสั่ง Ralph's Coffee ครับ ส่วนสยามขอสั่งเป็นลาเต้นะ สยามชอบลาเต้ แล้วนี่เลยสยามมากับคุณช้างทุกคน มารับความรู้ด้วยครับว่า Ralph's Coffee เนี่ยมีสาขากี่สาขาทั่วโลก และแน่นอนว่ามาเปิดที่ไทยไม่ไปไม่ได้นะครับ งานนี้ก็ได้ความรู้จากคุณช้างไปด้วย และ Merchandise ของเขาก็ดีงามมากๆเช่นเดียวกันครับผม มีทั้ง tumbler เสื้อมีใดๆต่างๆ ต้องสะสมกันแล้วครับ นี่คอลเลกชันนี้เลยกับ Bangkok นะฮะ ขนมน่ากินมากๆทุกคน ถ้ามาแนะนำนะครับ กับตัว Lemon Slice แล้วก็ตัวเค้กแครอทอร่อยครับ บอกเลยว่าต้องมาลิ้มรสกันให้ได้นะครับ หลังจากช็อปแล้วนะฮะ <laughs> ช็อปของกินแล้วก็มาช็อปเสื้อผ้ากันได้นะครับ เพราะว่าตัวของ Ralph's Coffee เนี่ยนะครับ มีประตูเชื่อมต่อไปถึงตัว Ralph Lauren เลยนะเนี่ยเห็นไหมคุณ Ralph ก็มาต้อนรับพวกเราด้วยนะครับ ทุกคนบอกเลยว่างานนี้คุณต้องมานะครับ บรรยากาศสุดชิลมากทุกคนคืออยู่กลางห้างหรูช็อปต่อชิมต่อแล้วนี่ครับลาเต้ของสยามมาแล้วในแก้วคอลเลคชัน 10 year anniversary นะครับแก้วฉลองครบ 10 ปี แล้วบรรยากาศน่านั่งขนาดนี้จะไม่มาได้ยังไงนะครับ มากันได้นะครับที่ Central Embassy นะครับ ทางเชื่อมต่อจาก BTS เพลินจิตเลยนะทุกคน แล้วก็เจอกับน้องหมีน่ารักน่ารักเหล่านี้ เดินเสร็จก็ช็อปต่อกันได้เลย